เนี่ย เช็ดก่อนนะคะ เช็ดก่อนแล้วก็ถุงขยะเบอร์เมื่อกี้เนี่ย เอาเบอร์เมื่อกี้นี่ใส่ เอาไว้ตรงนี้ค่ะแทน เอาสีนี้เดี๋ยวค่อยจะไปหามุมมันก่อน เนี่ยเอาเนี่ยเอา
ขยะบ่นี่
ถังขยะได้นี่ เอาเช็ดเช็ดนี่เห็นไหมนี่ เปิดตรงเนี้ย เดี๋ยว นี่เอาโทรศัพท์หนูนี่ละ
ซื้อไม่ติ
บัวไปขอเขาเจ้าวังหัน เปิดขึ้น เปิดขึ้น
คืองามแท้
เปิดขึ้นนี่เช็ด เช็ดก่อนนี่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 
ไดโฟโอโฟนบ่
โอ้ยไอได พี่เน็กเอา
อ้าวนี่ทำไมมาอยู่นี่
ไปเอาไปเมื่อกี้ไง ก็เลยกำลังจะไปเอา
เอาผมว่ามันถังใส่อันปลาแดกปลาลา
โอ้ยเช็ดก่อนเด้อ เช็ดความสะอาดก่อนแล้วค่อยใส่ถุงนะ เนี่ยเนี่ยค่อยจะเอาไปเช็ดเนี่ย
เออ
เอาไปเช็ดให้หน่อยนี่ อยู่สีเขียวสิ
ใส่เบิ่งในโทรศัพท์
โอ้ยจะมันอยากเบิ้งเนาะจะมันอยากเบิ้งเนาะ
คืองามแท้
เอา
แม่เบิ่งก็อยากเบิ่งโทรศัพท์เจ้าแม่โอ้ย
นะ อ่า
ยายแตน
ถามหาให้เห็นนะ
อันนี้ อันนี้ค่อยจะเอาไปติดติดในห้อง
เอาเจ้าไปติดโอ้
เอาไปวางไว้ค่อยจะไป
ติดในห้องน้ำ
ไป โทรศัพท์ผู้ใดน่ะ
โอ้ยอยากบ่แล้วอีก
เจ้าว่าให้ผู้ใด
เอาให้เจ้า
เบ้ย
พูดนะ
สื่อให้จิกเพิ่นบ่จักจิก เอ้ ต่อจะได้เหรอ
ยายบี
ซื้อผัวซื้อ
โอ้
เอาผัวอยากฟังอย่างนั้นสัตว์แจ้งแดงแก่เนาะ
โอ้ยกะสาเล่ไหมมาไล่สดจังเสียเข้าเจ้าว่ามันบ่แจ่ม เจ้าว่ามันสะดุด แม่นบ่เฮาก็เลยต้องไปเห็นบ่นั่นนั่นล่ะเห็นมา อีมันถือกันบ่บาดเอาใส่เบิ่ง นั่น จะว่าแม่นหยังก็ไม่ค่อยใส่ปลาแดก
ที่แรก ว่ามันอันอันอัน ปลาทองเคียงพุ่นน่ะปื้อ ที่แรกก็ว่ามันอันอัน นั่นอัน
เออเออนั่นล่ะใส่เบ็ดฟีจังซั่นล่ะเอออันนี้เบอร์ยี่สิบสี่เด้อถุงอ่ะนั่นล่ะ ขันเอาใหญ่หลายมัน โอ้นั่นเห็นบ่งั้นก็ปิดลงนั่นละตั้งหันละบาดนี่ใส่ลงไปบ่นี่
อันนี้ห้องใครนี่
อ้าว
เฮ้ยอันนี้จะไปผู้ใดจะเอาเอาขึ้นไปให้
โอ
ไปมึง้เจ้าซื้อสามเคียงคุณบอก
คอยต้องร้องมันมันเอาไว้มุมใดเหมาะเดี๋ยวสักครู่
แต่มึงมึงเจ้าซื้อสามเคียงคุณตี
บ่ล่ะ
เอาเคียงนี่คืองามแท้
เอาเอาซอกซอก
เอา
ซอกหาเบิ้งรู้มีเคียงเคียง
มึงเจ้าซื้อจะเคียงตกลงกันนี่
เออเอาเอามีบีกำลังสงสัยค่ะชัดเจนว่าค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะมาแล้วต้าเฟสสวัสดีค่ะ
อันนี้
ฮะ
เอาแย่ๆแต่อันนี้กับเคียงไหม
ไม่สำหรับมื้อนี้ล่ะเขาเอิ่นว่าเปลี่ยนเคสไหมซื่อๆเคียงเก่า
โอ้
แต่เปลี่ยนเคส
โอ้ ฮะอันนั้นไม่ป่ะน่ะ
อันนี้ไม่นี่ข่อยไล่อยู่นี่ไม่ของตะเล่นี่เคียงเก่าแล้วมัน มันแค่เองมันไล่ไปมันสะดุด
อันนี้ อันนี้ไม่ป่ะนี่
อันนี้เปลี่ยนเคสคือกัน
โอ้
นั่นน่ะอันละร้อย
อืมอันนี้งามเนาะ
นั่นน่ะอันละร้อยเออ ฮะ